โอ้เฮ้
เสียงกึกก้องร้องประกาศกูหมายพิฆาตเข็นฆ่า
โอ้โหดูมันมา
วันนี้ไม่นาย ต้องไร้ราคา วันนี้ไม่นาย ต้องไร้ราคาใช่อุปมาดูหมิ่น
ฟังพวกขี้โอ อ้างเอ่ยเดี๋ยวได้ลงเอ่ยอับอาย
อาการเยอะแล้วคนนั้นน่ะ
มีมีดไม้เข้ามา ว่ามีมีดไม้เข้ามา อย่าทำเป็นซาจะสิ้น
เรายกทัพมาเวลาพอเหมาะ
อย่าหวังยึดเกาะกาวิน
อยากจะได้กาวินนั้น ไปเป็นของขวัญปลอบใจให้กับองค์พระมเหสีเมื่อทรงพระครรภ์ มหาราชานั้น พลาดท่าเสียทีครับ
กิจพี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษ พี่ขอโทษพี่ขอโทษ
เอาใหม่ไหม
เออเอาใหม่
ไอ้สักทีมา
พี่ขอโทษน้องพี่ขอโทษ เอออ่ะไอ้น้องก้มก้ม
และแล้วเขาก็แพ้
พี่พอ
ช้าก่อน หากพวกมึงขยับ ผู้นำของมึงเพียงพล้ำถึงแก่ความตาย
พี่ขอโทษน้องพี่ขอโทษ
คัมภีร์อ่อนแรงครับ
อ่อนแรงแล้ว
มันก้มตั้งแต่สามทีแล้วอ่ะผมก็ไป
ท่านชื่ออะไรนะ
เราเองมหาราชา
ท่านมหาราชา
ใช่แล้ว
บัดเดี๋ยวนี้ท่านนั้นเป็นผู้เพียงพล้ำให้แก่เราคันเราจะลงมือฆ่าท่านนั้นก็ง่ายเสียก็ยิ่งกว่าพลิกฝ่ามือ
มึงก็ฆ่ากูเลยสิวะ
กูไม่ฆ่า
แน่ไอ้นี่
<laughs> ท่านมหาท่านมหาราชา บัดเดี๋ยวนี้ท่านแพ้ข้าแล้ว ข้านั้นจะฆ่าท่านนั้น ง่ายนิดเดียว ท่านนั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะโต้แย้งข้าพเจ้าแม้แต่คำเดียวสิ่งที่ข้าสิ่งที่ท่านทำได้นั้นก็คือ เก็บเกี่ยวส่วยสาอากรภายในแผ่นดินของท่านและส่งเครื่องราชบรรณาการให้แก่ข้าพเจ้าเพียงทุกปี ที่สำคัญภายภาคหน้าเมื่อยามใดที่ท่านนั้นมีราชโอรสหรือราชธิดา ท่าน จงนำมาเจริญสัมพันธไมตรีต่อข้าพเจ้า ท่านเข้าใจใช่ไหมว่าข้าพเจ้านั้นหมายความว่าเช่นไร
เราเข้าใจดี หากแม้ว่าเป็นเช่นนั้น เมื่อถึงกำหนดและเวลาทั้งสองเมืองเราต้องเป็นเมืองพี่และเมืองน้องกันนะ
ใช่แล้วถ้าเป็นเช่นนั้นท่านคงจะเข้าใจในคำที่ผู้ข้าพูด ถ้าเกิดท่านมีการผิดผิวหรือคาใดแล้วก็ ข้าพเจ้าจะกีท้ากองทัพบุกขยี้เกาะกาวินให้ราบเป็นหน้ากองเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วครับผม
ทำตามที่ข้าสั่งข้ากด <laughs>
มึงจะทำอะไรกูมึงอย่าบอกมึงจะตัดแขนกูนะ
เฮ้ย เขาเล่ากูมาให้กูไปเลยใช่ไหม
เออ
เออกูไปแล้วนะ
เขาก็เพิ่งเล่ากูเหมือนกัน
เออ เรื่องใหม่เรื่องใหม่
ไอ้ เอามึง
แล้วมันช่างเจ็บอกเจ็บใจมันเจ็บเหมือนไฟมาจี้
ฝ่าบาทใจเย็นก่อนพระเจ้าค่ะ
ต้องยืนกัดฟันแน่นนี่
เราตกเป็นรองเขานะ
มันทำแบบนี้ชนายอาลงให้หน่อย
อ้าว ไอ้มักง่ายมึงไม่บอกกูก่อน มึงร้องอะไรก็ไม่รู้ ว่ามีศัตรู ติดตามเฮ้ยเฮ้ยฟังข้าอย่าเดินข้ามตกอยู่ในยามยุ่งใหญ่ ต้องยืนหายใจไม่ลง เอ๊ะกูจะลงอะไร
ท่านผู้ชมที่เคารพณที่ซุมโจรของคุณโจรกาไวครับ บทบาทการแสดงของพระเอกนิกกี้ หยาดฟ้าพรฤาษี ในบทบาทของคุณโจรกาไว จากในท้องเรื่องโอรสกำมะลอ พระเอกนิกกี้หยาดฟ้าพรฤาษี
ไม่มีแม่ยก ไม่ได้พกแม่ยายนิกกี้นวลวายตาหวาน ขอบคุณครับ ขอบคุณนะ ไม่มีแม่ยก ไม่ได้พกแม่ยาย หยาดฟ้า วอนไว้ตาหวาน รูปร่างไม่สวยโปรดจงช่วยสงสาร ส่งเสริม สร้างสรรค์ ดังประสงค์ กอดเนนแอวแล้วกอดพี่ไอ ขอกอดเนนแอว แล้วกอดพี่ไอ แสดงความเสียใจ กับน้องโอ๊ตรวมทรง พ่อเอ ลิเกต้องโอด สุดแสนกำสด รวมส่งเมื่อคืนนอนอยู่บ้านฝันว่าพ่อเอไปบอกเมื่อคืนนอนอยู่บ้านฝันว่าพ่อเอไปบอก เป็นห่วงพ่อดอกอ้อดง
ขอบคุณรางวัลน้ำใจมอบให้กับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะฮะ
พระเอกนิกกี้ครับหยาดฟ้าพรฤษีนะ
ขอบคุณนะครับ
แล้วก็ รางวัลออนไลน์ที่ให้กำลังใจกับศิลปินนะครับผมนะ
ขอบคุณครับขอให้รวยให้รวยนะฮะทุกท่านเลยนะฮะที่ให้รางวัลน้ำใจมานะครับ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้นะครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขุนโจรกาไว คือนามของฉันเองอยู่หน้าที่ ซ่องโจรแห่งนี้ ตั้งแต่เมียตายไปก็เป็นพ่อไม้ลูกติด วันนี้ ตั้งใจไว้แล้วว่าจะออกปล้น ปล้นในครั้งนี้เราจะปล้นจนเราตั้งตัวได้ในเมื่อเราตั้งตัวได้เมื่อไหร่แล้วเราก็เราจะเลิกปล้นทันทีเพราะห่วงลูกน้อยของเรายังไม่ได้ตั้งชื่อเลยแต่ไม่เป็นไรวันนี้ได้เวลาแล้วรีบออกเดินทางจะดีกว่าเอยกาวายเออเออในครานี้เอยมาอีโรรีเออ เอยรีบไป
ด้านด้านเวทีก็ขอยุติการแสดงไว้ชั่วครู่ครับนะตอนนี้ก็ถึงหมายกำหนดการที่เราได้วางเอาไว้ครับนั่นคือการประชุมเพลิงจริงครับ
นี่หยุดเดี๋ยวนี้นะเราเองขอแนะนำตัวเลยแล้วกันเราเองให้นามว่ามหาโจรกาไว
มหาโจร
ณปางกะณกลางป่าใหญ่แห่งนี้
ใจเย็นๆใจเย็นลูก
กลางป่าใหญ่แห่งนี้ เราไม่รู้หรอกนะว่ากองคาราวานของพวกท่านจะยกไปที่ใดแต่มาเจอเราในวันนี้เราจะปล้นพวกท่านทั้งหมด
เฮ้ย ไอ้หนู มึงคิดให้ดีๆนะ
เรียกฉันไอ้หนูเกรงใจลูกฉันด้วย
นี่ฟังอานะเอิญฟังน้านะ
อ๋อ
กูนึกว่าเป็นเลวัต
นี่เป็นเรวัตเหรอเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งรอรางวัลน้ำใจหลานสาวกูไปไหนวะเนี่ย
มาแล้ว
โอ้ย โอ้โห
ขอบพระคุณครับบทบาทการแสดงของพระเอกบูรพาเบญจะพรนะเปลี่ยนกับพระเอกคัมภีร์ ในช่วงนี้ครับ
ครับ แล้วเนี่ยให้กูมาออกฉากเนี่ยกูก็ยังไม่ได้ร้องอวยพรแม่ๆเลย
โอ้โห ไม่ต้องร้องด้วย
สม
ขอบคุณนะครับขอบพระคุณพี่สาวแล้วก็ขอบพระคุณนะครับรางวัลจากแดนไกลนะครับวันนี้ถูกหวยนะฮะ
ขอบคุณขอบคุณครับ
ผมไม่ได้ถูกนะครับผมคนรับตังค์อย่างเดียวนะฮะ
ขอบพระคุณมากครับ กำลังใจมอบให้กับพี่ก๊อฟบูรพา
ขอบพระคุณนะครับ นี่ ไอ้มหาโจร
เราปล้นท่านแน่แหละ
กูจะบอกให้มึงรู้เอาไว้ สิ่งที่มึงเห็นณเวลานี้มันไม่ใช่กองคาราวานแต่นี่มันคือกองทัพ ร้นหาที่ตายซะแล้ว
กองทัพอย่างนั้นเหรอ
อกอาจเหลือเกิน
ในเมื่อความจริงเป็นสิ่งกระจ่างพวกมึงก็ไม่จางเลือดเจิง
แนวใครมึงมันเสียงดีจริงๆเลย
แนวแกนั่นแน่
ตัวเท่าลูกฝน
ก็ใช่อะถูกแล้ว
จองหองเหลือเกิน
ต้องชงกันแบบนี้แหละ
ในเมื่อความจริงเป็นสิ่งกระจ่างพวกมึงก็ไม่จางเลือดเจิง ประเดี๋ยวกูจะเอฟันให้กระเจิง หากมึงเลิงเลือดไหล
ปะโททังนี่มึงมาขวางกองทัพเดียวชีพจะยับหยอกย้อน
เราถอยไม่ได้แล้ว
ให้มึงถอยไกลให้กันไปเสียก่อน เดี๋ยวมึงจะนอนคิดนาย
ใช่กูขู่เดี๋ยวกูจะฆ่า
ใครอ่อนเฮ้ยไม่ได้กูไม่อยากพูดใครแก่วิชาไง
ทำไมล่ะนะ
มันสะเทือนใจ ลูกหลานยกมือไหว้กันเป็นแถวเลย
สะเทือนพ่อด้วยลูกสะเทือนพ่อด้วย
โอ้ย
นี่ใช่จะขู่เดี๋ยวกูจะฆ่า
ใครแก่วิชา มีชัย
เข้ามา
กาไว้นั้นเข้าใจผิดคิดว่าเป็นกองคาราวาน ไม่สามารถสู้ได้เออเฮ้
เดี๋ยวนี้
เมื่อกลับกลายเป็นกองทัพใหญ่ขององค์มหาราชา
ไป นี่ ตามมันไป
กาไว้นั้นถูกทำร้ายมา
โอ้ย โห ลูกพ่อ บอกลูกรักพ่อต้องจากแล้ว อยู่คง มีแคล้วถูกฆ่า ชาตินี้อนาถในวาสนา ชาตินี้อนาถในวาสนา ต้องลาลูกยา แล้วนี่ ให้เกิดมาเป็นครอบครัวพันพัวรักใคร ถ้าหากชาติใหม่ เรามี พ่อลาก่อนนะลูก เจ้าไปกับพ่อเจ้าคงตายแน่พ่อลาก่อนลูก
ไม่สามารถจะนำพาลูกไปได้
ล้อมซ่องโจรมันเอาไว้
เสียงเด็กร้องพระเจ้าค่ะ ต้องอยู่ข้างในแน่ๆเลย
อุ้ย
พระองค์
ไม่เห็น
พระเอกนะเนี่ยพระเอกนะเนี่ย
โอ้โหเล่นเป็นโจ๊กเลย
พระองค์ ลูก ลูกใครกันล่ะเนี่ย
นี่ใครไปเอามาจากต้นกฐินเนี่ย คุ้นๆเลย
พระองค์ท่าน
นี่สมัยนี้ยังมีอีกเหรอทำลูกลิเกแบบนี้อยู่ ลักษณะมันหาไม่ได้ ตุ๊กตาไม่มีใช่ไหม ไอเด็กคนนี้ มันอยู่ณซ่องโจร เพราะฉะนั้นมันเป็นสายเลือดโจร ก็อย่าไว้ชีวิตมันมึงตาย
ฝ่าพระบาทช้าก่อนพระเจ้าค่ะ
เจ้าห้ามเราด้วยเรื่องอะไรมีเหตุผลอันใดแล้ว
ควรไม่ควรและแต่จะโปรดอาจยาโทษไม่พ้นเกล้า ข้าพุทธเจ้าคิดได้ว่า ถ้าพระองค์ท่านจะฆ่าเด็กคนนี้ซึ่งจะเป็นสายเลือดโจรก็จริงอยู่ มันหาได้เกิดประโยชน์ใดไม่ เด็กเหมือนผ้าขาวที่บริสุทธิ์ ฝ่าพระบาทพระองค์ท่านลืมไปแล้วหรือว่า พระองค์ท่านยังไม่ได้มีรัชทายาทสืบสันติวงศ์ ไม่มีสิ่งใดที่จะต่อรองกับเกาะมันหยาได้เลย เด็กคนนี้อาจจะเป็น กำแพงเหล็ก ทำให้เราเองเนี่ยได้มีขุมกำลังเพิ่มขึ้นถ้าหากฝ่าพระบาทจะโปรดปรานไว้ชีวิต พระองค์ พระองค์ท่านเนี่ย ยังไม่ได้มีรัชทายาทนะพระเจ้าค่ะ ควรไต่ตรองนะพระเจ้าค่ะ
มันก็จริงอย่างที่เจ้าว่า แต่เจ้าคิดดูสิ ไอ้นี่มันเป็นสายเลือดโจร มันจะเลี้ยงให้ดีดีได้ยังไง มันเป็นโจรยังไงก็เป็นโจรอยู่วันยังค่ำแต่มันก็จริงณเวลานี้แผ่นดินของเรา กำลังตกเป็นเบี้ยล่างณก่อปัญญา แม้ไม่มี
จริงพระเจ้าค่ะ
องค์ราชโอรสหรือรัชทายาทสืบสกุล บ้านเมืองของเราคงต้องวายวอด นี่คงจะเป็นอาการตันต่อรองได้เพราะฉะนั้น
พระเจ้าค่ะ
ณเวลานี้เมแกกับฉันเท่านั้น ที่รู้ในเรื่องนี้ ห้ามแพร่งพราย ให้ใครได้รู้ ว่าข้าจะเอาไอ้เด็กคนนี้ มาอุปโลกเป็นองค์ราชโอรส และตั้งชื่อมันว่า ราชบุตร ราชัน
กล้าจะรักษาความลับด้วยชีวิตของกล้าหม่อมฉันพระเจ้าค่ะ
ตั้งชื่อว่าราชบุตรราชัน